เป็นคม ขอด
นะก็ขอใจ
เปิดภาพมาก็เห็นอาหารมีลาบเนื้อพี่น้องแล้วก็ต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้
ไปใช้ มีอะไรมาเตะ
คนคนคน
ลาบคุ้นต้มแซ่บ
อ้าวไม่ ไม่
โอ้ยยามันจักรจันนะเออหามันจับเลย
กิน อ่ะ
จักรจันก็ยังมาอยู่เนาะ
เอาใส่ขาตั้งให้ได้
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันมื้อนี้พ่อน้องหลีดมาร่วมวง กินข้าวน้ำมื้อนี้
ป่าลุง
โอ้ยกินกิน
มาดีพี่น้อง กิน แกงเห็ดปวกได้อะไรบ่ บ่หุงข้าว
โอ้มาของข้าวบ่
อืม อืมผักกระโดนฮะ
ยังลูก น้องหลีดมื้อนี้นอนเบิดมื้อบ่
เอาบ่ง เอาบ่งยังมาถึงถูก
เออผมกินบ่
เก็บตา เก็บตามีมีเก็บตา
เป็นยังคือบุกินน่ะ
ตั้งเป็นตาคำหนึ่ง
อิ่มยังไง
อืมบ่มียาหยอดตาบ่เลยไปขึ้นไปซื้อ
ฮะฮะ ไป โคมฮะ
ว่าเห็นยัง
โคม
ยังโคมครับผมเขาเยื่องกบเยื่องเขียดลูก
เออผู้เยื่องเฮ็ดนั่นน่ะเบิ่งแหน่ น่ะ
เฮ็ดแล้วก็อยู่ภายหน้าผมไม่เก็บหอยเก็บหยัง
ไผเนาะ
นานค่ะ
บ่แม่นนี่ใกล้ๆนี่ไปเยื่องเฮ็ด
เดินอยู่ เดิน
มีคนอยู่บ่เตรียมใจก่อนไปถึงมันยังเห็ด ที่อยู่ข้างหน้าทุกคน
โอ้โหเนาะ โอ้
อืม
เรื่องภายหน้าผมจะว่าอยู่เดินนี่แหละ แล้วหน้าใหญ่ครับเก็บหอย
มาพี่ลูกมาพี่มา
ตะกร้าครับผม
โอ้ยสิเจ็บหอยแล้วได้เคลียร์อยู่แวดแวดอยู่
เป็นสันเด้อ
เสียกับเสียเลย
เอาไปเบื่อใครมากอ่ะ
เฮ้ยบ่กินข้าวบ่เฮียงนะ ร้อนคาร้อน
ดึงเลยไปกินข้าวบ่ ไปบ้านไม่ลูกดึงดึงเขาไปกินข้าว
อืมต้มหน่อไม้ จับได้หรือบ่
ไม่เอา
เออบอกให้นั่งเออนั่งนั่ง
เอาแล้ว
เออคือสิบ่ได้เขาเบิ่ง
ไปหาน้ำเอือมานั่งกินข้าว
เออเขาหักให้ลูกมา ยังเขาบ่ได้กินแห้งมั้ง อืมยังเขาบ่มีแห้งเอาบ่หำบ่ ไม่ลูกบ่ อืม
ยันด้วยบ่มีแห้งเอามาหามบ่ บ่
จ้าเหรอสิ
จ้า หมดจ้าเป็นอะไร
เนาะ
อืมจ้า เขาบ่มีแห้งเอาบ่หำบ่จ้า
เขาเก็บหอยเขาเก็บ
ยังเฮ็ดเอาละ
อืม
เร็ว
เออเฮ็ดเฮ็ดยังเป็นอยู่
นี้ตกเล็กหรอ
นี่ ย้อยนี่
ถอยแล้ว
คือว่าสุกเลย
เออคือตกเล็ก
มันบ่แม่นถุงนึงมันบ่สุดมันบ่มีนี่
บ่มีเพี้ยบ่มีหยัง
ดี เตี้ย
อืม
ดื้อใช้แล้วยับไปขายหมดเด้อ
จะกินข้าวกันยังอยู่เถียง
เราก็
อืออันนั้นไม่นะมันจบของเก่า
เอาพี่แห้งมาพี่มันจะเบื่อเด้อ
หนึ่งบ่
คน
เอาน้องมานะเอาน้องนะจบมา
ปุ่น
ปั๊มปนมันบ่
ไอ้หมดเปื่อยนะ
กินจะยุ่งเด้อ
แล้วสุกเล็ก มึงเสียที่เขาจะขาย
ยังบ้างไข่เลย
อืมอย่าท้ออย่างจะบังเขา งับออกข้างนอกสิก็ได้ วางสิ มันข้างขาง
สบายดีเด้อปลาลุงกินข้าวนำกัน
เหลือน้ำกันเลยน้อง
นุ่งหรือกินหน่อย
ลุงกินน้ำพาลงลงมา
บวง
ทั้งแกงเฮ็ดทั้งต้มหน่อไม้มา ครบเครื่อง อาบชิมดูจะบาดกินแต่เฮ็ดได้
หากันกินบ้านไปจักเห็ดแต่ แม่นบอก
ไป บางมิดได้
อืม
เป็นใจเขาดีเนาะ บรรยากาศบนนะ
อืม
ยุงกัดเนาะ
บางไฟ
ปลูกไว้ยังไง มีว่าปลูก
แล้ววันนั้นหวานเนาะ
นะลูก
ไปเกาะ
เราบุญรับไปมันหวานเรา
อืม
อืม
ไปกูจัก
ฮะ นี่จะเรา
อืม อืมงานอะไร แกงใหม่นะ โอ้ย กินน้ำจิ้มต้มตัวนี้
อืมนี่เป็น
เอ้า
อ่ะ น้ำซุป
มะเขืออ่ะน้ำส้ม
อืม
ค่ะ
เฮ็ด เพิ่นเอากินกินเพิ่น
อืมหัว
มากินเห็ดอยู่พันน่ะ
อืม
บ่ได้ไปใช้หรอกมื้อนี้เบิดมื้อนอน
ก็คือว่ามีคนอยู่เที่ยงด้วยว่ะ
แต่เท่าเราให้ที่กูจะเท่ากูได้เลยมานอน
มีเสียงหมอลำหม่อมๆอยู่ นอนแล้วอ่ะ
นอนก่อน
อืมพักผ่อนมื้อนี้เนาะเฮ็ดงานมาหลายมื้อเลย
มันมีใครกวนสิ
นี่
มื้ออื่นไปเฮ็ดงานยังมื้ออื่น
มือมือนี้ทับพื้นแล้วมือ
อืม
เล็บตานะก็นอนอยู่ทำไปแล้ว
อืม
ทับตาเลยนอนครับ
ว่าตากับบ่ให้มันยาแล้วหยอดล้างตาหยอดตา เอาขึ้นไปซื้อเอา
เออ เอามือมือนอนเราจะเข้าพักนอน คืนคืนหนึ่งเท่านะเขาเจ็บ ทางนี้นอนเนี่ยเจ้าคนยังตาย
ตาไปลง
ทุกคำเดียวอีกทุกไร้ นี่เราเขาพัด
อืมเดี๋ยวเฮ็ดที่ลูกหมูกินอยู่
ก็เจ็บตากัน
หิวนอนบ่ได้ ตา ไปหิวนอนมันเจ็บรถ แล้วกินพิษ แล้วได้จะทราบบ่วงเจ้า ไอ้โม่ก็เอาผิดจ้ะ
กระดมหัวนอน
อืม มันข่าวสารแล้วบ่เนย มันข่าวสารแล้วบ่
ยัง ว่าเราจะต่อย
เฮ้ยเบิ่งงานไปลุงเลย
คอน
มันอิ่มเหรอ มันกินเลยนะ
ขนมไม่ทงหนึ่ง
อืม
อืมครับลูก
อืมอืม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อืม
ยาเฮ็ดจังหวะ พอลงอีกเลยพอลงอีก
บ่ฮู้ เบิ่งผู้สอนเอง
งูเลย
หืม
พี่หมูทำ
มันบ่ฮู้จะมันตาย เดี๋ยวเฮ็ดเอง
ทำมือ
อืมมีสาวนึ่งเอง
บอกไว้ว่าลูก
หืม
สองปุ่มตัวขึ้นกับตัวลงนะ
นี่มาเบิ่ง
เอ้ย จะได้ขอลง
เบิ่งมันแม่นทางใดกัน
อย่าเฮ็ดทำโอ๊ยเบิ่งไปสิหากินนะ
เมื่อยยังเบิ่ง เมื่อยยังยังพันจักวันที่เล็ก
อืม
ตัวถ่ายจนตายเลย
เป็นพระหัตถ์
เครื่องหนึ่งจนตายอ่ะ
อยากแล้ว นี่จะพอเต้นก็เปิดถึงเสียง ยืน
เป็นยัง
ผู้ชายยังไม่เท่ยังบ่ได้เบิ่ง แต่มันก็ตายไปเลย
เอาไปทางไหนอ่ะ มีน้ำเย็นมาด้วย
นี่บ่น้ำเย็น
ต่อไป
เฮ็ดแต่บ่บัดนี้
จะตั้งให้น้องเลยนะ
อืมอย่าเพิ่มไปอย่าเพิ่มไปอย่าไปใกล้พัดลมเด้อค่ะ
ใบผักมันอยู่ไหน
อืม อย่าจกป่องเด้อหันเด้อ นี่หน้ามันบ่เย็นก็มีน่ะนะ
ฮะเดี๋ยวไปจกบ้าง มาพี่ได้ทำมาได้มาได้มาได้
เอาน้องมา อืม มันเบิ่งเนาะ
ไป
อืมพระจ่ามึงดูมันพระจ่า พระจ่าทางนั้นเป็นบ่ฮัม
อยากไปเลย
เห็นหนังเขาชอบเนี่ย อืมไปซื้อเลย
ไฟไฟไฟแน่
จ้าเลย
มันแกงลงตก
อืม
มันแกงลงตก
มาทำมา เห็นจะคนทำหนับมือจะคน
เราให้ละโงก
อ๋อก็
นี่
จะเห็ดที่แหละ
เอาหนับมา
ฮะ
หาเราหาให้ละโงกตรงนี้เรา เราออกไป
ไม่พัง
พอได้อยู่
ไปก่อนนี้
พอได้อยู่พออย่างนี้นะ เดี๋ยวพอได้วะ
บอกเกี่ยวยัง
บ่เห็ดแต่พอที่ลูกเปียกเลยเนี่ย น้ำพะน้ำเย็น
ต้องบอก
ไป รวยแล้วก็หกคนเท่านั้น
มาพี่มาพี่ มึงเด้อ บ่ลมฟองเด้อฮะ
เจ้าข่าวคอยออกนะฮะ
ไอ้คนนึง
ดอนเพิ่น
จุกกะ สิลงมาบุกลูกกันเลยยื้อ
พี่จ้า
โอ้ยมันเห็ดน้ำ
ไม่คนเหลือกันนะบ่ ตะ มันฮดแทบที่จนเย็นแบบ
รถเบิ้ลน้ำแปะเนี่ย
นี่นี่สาวแล้วพาเขาเพื่อนแค่นี้
เราไปเรื่อยๆนิด
ไปทางไหนไป
นี่จะตอน
พบกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ
ยังสองตอนมันข่าวสารแล้ว มันมันก็ข่าวหรอก